เมืองยุทธหัตถีวรรณคดีขึ้นชื่อเลื่องลือพระเครื่อง รุ่งเรืองเกษตรกรรมสูงล้ำประวัติศาสตร์แหล่งปราชญ์ศิลปินภาษาถิ่นชวนฟัง สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่เพจ Chayawas สมดุลธรรมวันนี้ผมนำท่านมาที่ พิพิธภัณฑ์ลูกหลานพันมังกรนะครับ ซึ่งสร้างโดยนายกรัฐมนตรีท่านบรรหารศิลปะอาชานะครับ ก็เป็นการตอบแทนคุณแผ่นดินบริเวณแห่งนี้เป็นการจำลองประวัติศาสตร์ชาติจีนตลาดย่อมย่อมนะครับ ที่เราสามารถศึกษาประวัติศาสตร์ชาติจีนตั้งแต่ยุคแรกจนถึงยุคปัจจุบันนะครับ จนถึงการเปลี่ยนแปลงการปกครอง ในพิพิธภัณฑ์เป็นการเล่าประวัติศาสตร์ความเป็นมาของคนจีนนะครับ เมื่อพูดถึงคนจีนเรานึกถึงความขยันหมั่นเพียรนึกถึงสีแดง นึกถึงความกตัญญูกตเวทีนะครับ ชีวิตคิดกลับด้านให้นึกถึงคำหนึ่งของจีนก็คือไถหว่านหมั่นรดน้ำแล้วค่อยสวดมนต์อ้อนวอนสวรรค์ นั่นก็หมายความว่าเราจะต้องลงมือทำด้วยตัวเอง สวัสดีครับ